ผมจะพาคุณผู้ชมมาที่เมืองสัตหีบนะครับมาสนามราชนาวีกม. 5 นะครับ เพื่อมาชมไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ 32 ทีมสุดท้ายระหว่างเรือรบประจันบานกองเรือยุทธการทีมในดิวิชั่น 2 พบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับเกมการแข่งขันคู่นี้แข่งขันกันกลางสัปดาห์นะฮะก็เลยทำให้กองเชียร์ SCG เมืองทองยูไนเต็ดไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าเมืองทองเอ็นโซนหรือว่ากองเชียร์โซนต่างๆนะครับเดินทางมาให้กำลังใจอาจจะบางตาไปนิด นะก็เพราะว่ามันเป็นเกมกลางสัปดาห์หลายต่อหลายคนอาจจะทำงานและที่สำคัญต้องเดินทางมาไกลพอสมควรนะครับใช้เวลาประมาณสักเกือบ3ชั่วโมงได้ถึงจะมาถึงสนามราชนาวีกม. 5 สัตหีบครับนี่คือภาพของขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดเมื่อเดินทางมาถึงสนามนะฮะนัดนี้สลาวิซ่าโยคาโนวิชยอกก้าได้มีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นมากมายหลายตำแหน่งเลยล่ะครับเมื่อพักวีรวุฒิกาเหยม ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนนิดหนึ่งไว้ที่กรุงเทพมหานครรวมไปถึงลีควานชอนมาริโอยูรอฟสกี้และธีรศิลป์แดงดานะครับเพื่อเอาไว้สู้ศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกกับทีม TOT SC ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะฮะและที่สำคัญนะครับฟุตบอลถ้วยลีกคัพเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของนักเตะดาวรุ่งแล้วก็นักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสในเกมลีกสักเท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้เกมในนัดนี้นะฮะสลาวิซ่าโยคาโนวิช ต้องมีการ rotation นักเตะเกิดขึ้นครับ แหมการเดินทางมาที่สัตหีบเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้จักนักเตะของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเท่าไหร่นะครับ ดูนักเตะของเรา ก็สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างที่จะสะดวกนะฮะต่างกับที่ต่างจังหวัด ที่อื่นๆนะครับที่เวลาเดินทางมาถึงนะจะถูกกองเชียร์ของทีมเจ้าบ้านรุมขอถ่ายรูปขอลายเซ็นกันแบบเยอะแยะเลยแหละครับแต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันนะฮะที่ชลบุรีที่ระยองเนี่ยมีทีมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเยอะมากครับทำให้กองเชียร์ของแต่ละสโมสรก็กระจายกระจายกันไปนี่คือภาพกองเชียร์ของเรือรบประจันบานกองเรือยุทธการนะครับส่วน SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะก็มาให้กำลังใจนักเตะของเราร่วมๆ200 คนได้ช่วงนี้อาจจะยังหลบแดดกันอยู่นะครับมาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับกัปตันทีมดัสกรทองเหลาอมรินทร์ยาวดำภานุพงษ์วงศาทิติโนศรีชัยอนันต์บาราคัตพักนำชอศิวกรจกุภาษาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ณภัทรธำรงสุภกร จักรพันธ์พรใสและมงคลนำนวดครับ ก็มีนักเตะหลายต่อหลายคนเลยนะครับที่ ห่างหายจากเกม 90 นาทีไปนานอย่างทิติโนนศรีชัยพี่ดอยก็ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่ง และยอกก้าก็ยังคงใช้กัปตันโก้ดัสกรทองเหลาในการบัญชาเกมในนัดนี้ด้วยล่ะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาในชุดเก่งนะครับเสื้อสีแดงกางเกงดำถุงเท้าลายดำแดงส่วนกองเรือยุทธการก็มาในชุดเก่งเช่นกัน เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีขาวครับ เริ่มเกมเป็น SCG เมืองทองยูไนเต็ดได้ทักทายนะครับอันนันต์บาราคัตเปิดลูกตั้งเตะมาแต่ก็เข้ามือธีรพันธ์ท่องสิริอีกครั้งหนึ่งดัสกรทองเหลาปั่นมา ทิติพันธ์พ่วงจันทร์เข้าไม่ถึงบอลครับ และเล่นมาได้เพียงแค่18นาทีนะฮะจักรพันธ์พรใส ก็มีอาการบาดเจ็บรบกวน บริเวณโคนขาหนีบครับไม่สามารถเล่นต่อได้ทำให้ยอกก้าสลาวิซ่าโยคานาวิชต้องเปลี่ยนเจ้าหนุ่ยสราวุธมาสุขลงสนามมาแทนซึ่งตอนนี้พี่บอลก็เข้าตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพอยู่นะครับส่วนอาการบาดเจ็บจะหนักหรือต้องพักแค่ไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารให้สาวกกิเลนผยองได้ฟังอีกในครั้งถัดไปนะครับมาดูไฮไลท์กันต่อครับกองเรือยุทธการเองมีโอกาสได้สวนกลับครับจากจังหวะนี้ฮะวุฒิไกร อุ่มประโคนนะครับ ใช้ความเร็วเข้าสู้แต่ว่าไม่ผ่านทิติโนนศรีชัย แหมก็มีเบอร์ 9นี่แหละครับที่จี๊ดจ๊าดของทีมกองเรือยุทธการนะฮะทิติพันธ์พ่วงจันทร์เปิดมาให้ดัสกรยกบอลมาได้หนึ่งจังหวะโอ้โหพลิกตัววอลเล่ครับ แม่กองหน้าทำไม่ได้นะกองกลางต้องลองยิงเอง มาใหม่ครับดัสกรอีกครั้งหนึ่งยิง ใส่โป้งมุดๆนะครับแต่ว่าธีรพันธ์ผู้รักษาประตูกองเรือยังบินปัดเอาไว้ได้ ดัสกรลองยิงดูครับปั่นฟรีคิกโอ้โหเกือบจะเสียบคานก็เป็นธีรพันธ์ท่องสิริอีกครั้งหนึ่งที่ต้อง super save ครับ ศิวกรโยนมาแล้วโอ้โหสราวุธมาสุขขึ้น take ตัวแต่กดลูกนี้ไม่ลงนะฮะจบครึ่งแรกนะครับยังเสมอกันอยู่0-0โดยที่ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมีโอกาสทำประตูมากมายเลยล่ะครับแต่ยังจบสกอร์ไม่ได้ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะ จากลูกเตะมุมจังหวะนี้เองครับอัดนันไหลให้ดัสกรยิงไปฉลับและอัดนันดึงโยกมาเข้าซ้ายโยนเข้าไปแล้วเป็นภานุพงษ์วงศานะครับกัปตันใหม่โมงประตูเข้าไปแม่ไม่ได้ทำประตูให้กับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดมาร่วมๆเกือบ3ปีได้มั้งครับเนี่ย ลูกล่าสุดที่ภานุพงษ์วงศายิงได้น่าจะเป็นเกม FC คัพกับเปอร์ซิปูล่าทีมจากอินโดนีเซียเป็นลูกฟรีคิกนะครับ <laughs> ซึ่งก็ห่างหายกันทำประตูไปนานพอสมควร แต่จังหวะนี้ต้องชมลูกเปิดของอัดนันครับนี่ฮะ ดึงขวามาเข้าซ้ายแล้วโยนไปเข้าหัว ภานุพงศ์โหแล้วสะบัด หัวลูกนี้ได้ดีจริงๆครับ ก็เป็นลูกแรกในซีซั่นนี้ของภานุพงศ์วงศาในฟุตบอลโตโยต้าลีกคัพครับ ก็ทำให้ SCG เล่นง่ายขึ้นครับ มาใหม่ครับมงคลจะเปิดให้ณภัทรแต่ว่าธีรพันธ์ยังออกมาตัดบอลได้เร็วกว่า พยายามบุกจะเอาลูกที่2ให้ได้ครับเอาจ่ายพลาดครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์พยายามจะเลี้ยงตัดเข้าไปให้ถึงสุดเส้นหลังโอ้โหยังดีฮะที่กองเรือยุทธการยังมาขวางไว้ได้ นำชอวางบอลยาวๆทางฝั่งซ้ายให้กับอัดนั่นดึงจังหวะนิดหนึ่งรอเพื่อนแล้วตัดสินใจตัดเข้ากลางไหลให้ดัสกรลองพลิกตัวมายิง ติดแผงหลังของกองเรือยุทธการวันนี้กัปตันโก้เด่นมากๆครับ มีส่วนร่วมกับเกมตลอดฮะภานุพงศ์จะลองส่องลูกที่2ของตัวเองแม่ยังติดอยู่ครับ ชักติดใจฮะยิงประตูแรกได้ก็เลยจะเอาลูกที่2อัดนั่นเปิดมาให้สราวุธโมงชงมาดัสกรวอลเล่ที่ขวามา เหินข้ามคานไปนิดเดียวครับ ทิติพันธ์มาใหม่ฮะ วันนี้ได้บุกอย่างสนุกเลยล่ะครับสำหรับเจ้านิว ส่วนกองเรือยุทธการเองก็มีโอกาสนะครับนี่ฮะ จากหมายเลข9วุฒิไกรอุ่นประโคนแล้วก็นี่ฮะโอ้โหหมายเลข26อนุวัฒน์หงสานะครับพยายามที่จะ ยิงประตูตีเสมอให้กับทีมเจ้าบ้านนะครับ แต่ว่าเป็น SCG นี่แหละครับมีจังหวะหวาดเสียวมากกว่าดาโน่โอ้โหบรรจงปั่นให้จะเข้าสามเหลี่ยม แต่ว่าธีรพันธ์ก็ยัง super save ได้เช่นเคยธิติพันธ์เปิดบอลเข้ากลางมาแล้วดัสกรวอลเล่ที่ซ้ายโอ้โห วันนี้ top form จริงๆครับสำหรับกัปตันโก้เพียงแต่ว่ายังไม่เป็นประตูเท่านั้นเองจบเกมนะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็บุกมาเอาชนะทีม กองเรือยุทธการในฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ32ทีมไปได้0-1นะครับ